สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบสองเนาะค่ะ มาป่าเห็ดจ้ะว้ายบ่ได้ป่ามานานเจอเห็ดดำแม่นบ่ ปาดนี่ เห็ดดำจ้ะ โอ้ยนี่ ว้าย เห็ดดำเพื่อนๆว้าวโชคดีเลยนี่ โอ้ย มาเด้อค่ะวันนี้วันอาทิตย์หมานจะหมานเดี๋ยวแป๊บนึงขอใส่ถุงมือก่อน นี่ โอ้ย อยู่ใต้ป่ายาเนี่ย เห็ดดำ เห็ดดำมันหมานเลยจ้ะวันนี้ อุ้ยดีนะเอากรรไกรมาด้วย จ้ะ โอ้ยเยอะนี่ เห็ดดำเพื่อนๆดู ก็ก็ดียังก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ อุ้ยเอากรรไกรมาด้วย นี่เยอะมากเลยนี่ อุ้ย สวยๆเนาะแม่นบ่แม่นนั่นละเนาะ นี่แต่ว่าดอกนางสัตว์ มาค่ะเก็บเห็ดดำด้วยกันจ้ะ สีน้ำตาล ขาสีน้ำตาล จ้ะ คลิปนี้อาจจะทำสองคลิปเด้อค่ะเด้อ อุ้ยเยอะ จะเก็บเอาไปต้มแช่แข็ง บ่เคยกินได้เต็มที่แต่เห็ดแนวนี้เนาะนี่นะอุ้ยเยอะมาก เดินมาว่าจะมาดูเห็ดว่ะ เอ๊ะมันอะไรดำๆแดงๆวะสันี่อุ้ย <laughs> โอ้ย เละแล้วเน่าแล้ว บ่เอา นี่ นี่โอ้ยเยอะมากเลยอันนี้จะเห็ดอะไรไม่รู้ เนี่ยดอกน้อย นี่เอาแต่ดอกใหญ่ๆอุ้ยเกือบไรคือกันเด้อจะเด้อนี่ นี่ ว้าวสุดยอด นี่ไปนี่อีกดอกนึง อุ้ยสุดยอดเลยบ่ต้องเดินไกล โอ้บ่เคยเพิ่งครั้งแรกค่ะเก็บเห็ดดำ ทุกปีหนาวบ่เคยผ่านมาจ้ะ หนาวแล้วก็แล้วเลยเห็ดผึ้งแล้วก็แล้วเลยค่ะ นี่ เห็ดดำเด้อค่ะเด้อ เก็บนุกๆไปเลยบัดนี้ เห็นแต่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเก็บเนาะ ไปต่อค่ะอุ้ยอันนี้เห็ดอะไรอ่ะอ๋อ เห็ดผึ้งเนย คล้ายๆเห็ดอิโนกิแต่ไม่ใช่ ขออภัยจ้ะ <laughs> เห็ดเกาลักแก่หมดเลยจ้ะ เสียดายเด้บ่ได้มาบ่จิมาบ่ได้มาจ้ะนี่เดินมาเขามาเจอกลุ่มเห็ดดำ กลุ่มหนึ่งค่ะ จะเก็บสะสมเอา เนาะจ้ะอันนี้ขาเหลือง เนี่ยอันนี้ขาเหลืองจ้ะ <laughs> ขาเหลือง สะสมเอาด้วยค่ะเด้อ เพราะมันก็บ่ค่อยมีเห็ดเนาะนี่ นี่ สะสมเอา อยากเก็บอยากเก็บ เก็บเห็ดป่าเยอรมันปีพศยี่สิบ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ป่ามันบ่มีเห็ดเนาะ อีกแล้วดอกนึงแวบๆเนี่ย โอ้ยดอกน้อยก็เอาเด้สะสมเอา เอาโลกเอาใช้เนาะอันนี้พันเหลืองขาเหลืองไปต่อเนาะค่ะเดินมาเจอเห็ด อุ้ยแก่แล้วเสียดาย อุ้ยเสียดายบ่มาเห็ดเกาลัก มีแต่แก่หมดเลย ดูแก่หมดเลยค่ะเพื่อน นี่ ก็แม่นโอ้ยบ่มา อุ้ยนี่ดอกนี่ได้อยู่ งามๆค่ะดอกนี้ ขอแป๊บนึง นี่จะตัดให้ดูค่ะ เห็ดผึ่งปี ยี่สิบพศยี่เอ่อเดือนเดือนเดือนโอ้ยเน่า นานบ่ได้ดอกค่ะเพื่อนทอรี่ฟ้าเสียดายเพื่อนๆเอ้ยบ่ได้มาแม่ ตั้งแต่หนาวมาเนี่ยบ่ได้มาเป็นเป็นเดือนแล้วจ้ะ เห็ดแก่นี้ตายหมดไปต่อจ้า เห็ดแก่หมดเลยจ้ะเห็ดเกาลัก บ่ได้มา เสียดายเด้เนาะ อุ้ย แก่หมดดูโอ้ยเสียดายเด้คือบ่มาเนี้ยตอนนั้นนะ เห็ดอะไรจ้ะ แก่หมดละเห็ด เสียดายเด้เห็ดมา ไข่เห็ดหลินจือเนาะ บ่เอาไปหรอกจ้ะ เนี่ยคล้ายๆเห็ดหลินจือ เห็ดแก่หมดดู เห็ดเก่าลักแก่ทิ้งหมด บาด เห็ดเก่าลัก บ่มาโดน ปฏิโท เสียดายหลายเด้เนาะ เห็ดอะไรเอ่ย โอ้เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดลมเป่า เห็ดแก่นี้หมดบาด แก่นี้หมดแล้วดู เพอเวอร์เลยจ้ะเห็ดโอ้ยเสียดาย แก่นี้หมดแล้วจ้ะเจอเห็ดอะไรเนี่ยก็ขอนป้าด เห็ดนางรมบ่ ป้าดนางรมเฒ่าแล้ว ป้าดได้อยู่บ่ อุ้ยได้อยู่ ว้าว มานมานอุ้ยเห็ดนางรม อุ้ยเป็นโชคดีครั้งแรกที่ได้เจอเห็ดผึ่งนางรมดอกใหญ่ๆงามๆอุ้ยธรรมชาติกว่านี้เนาะอุ้ยเสียดายเด้ ดู จะเอาที่ดอกที่ได้ ตัดเลยค่ะ ตัดเลยตัดเลยอุ้ยดีใจหลาย ดอกใหญ่มาก แต่ว่าเสียดายมันแก่แต่ว่าเอาได้อยู่ค่ะดู อืมใช่เลยหอม อุ้ยสุดยอดเลยค่ะดู นี่ค่ะ อุ้ยถ้ามาช้ากว่านี้ไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้ยรอยหนอนรอย ทากกิน ใช่แล้วค่ะเห็ดนางรมเนาะค่ะเนาะว้าว เอาไปจ้า เอาไปหมดโอ้ยเสียดายเด้เนาะ ของนี่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ยเสียดายดิถ้ามาช้ากว่านี้บ่ได้เลยเนาะ ดูหนอน หนอนก็กินคนก็กินโอ้ยช่างเน่าแล้วค่ะ เนี่ยโอ้ยเสียดายเด้ ดอกบ่งามแต่ก็สิตัดเอาจ้ะ คือฝรั่งเขาบ่เอาไปกินแน่ หรือเขาบ่เอา อุ้ย ตกใจทาก อุ้ยดู จะตัดเอาอันที่ เน่า ใช่ละค่ะเนาะแม่นบ่จ้ะเพื่อนๆถ้าแม่นก็เน้นมาได้ๆจ้ะ นี่จ้ะ นี่ ได้แล้ว อันไหนเน่าก็เอาออกนี่จ้ะ เน่าช่างเน่าขึ้นลาจ้ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหมดเลยเนาะ ว้าวสุดยอดเลยค่ะเพื่อนอันนี้เสียดาย อันนี้ก็เอาได้ไหมแต่ว่า เอาไว้ทากกินไปเถอะ นี่จ้ะเดี๋ยวปีหน้าจะมาดูอีกเนาะเพิ่งครั้งแรกได้เห็ด นางรมนี่จ้ะ ใช่ค่ะใช่ใช่กินได้อยู่ แต่ใช่แล้วเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยค่ะเห็ดนางรม กินได้อยู่ต้นอันโอ๊กเปล่าเนี่ย ต้นโอ๊กมันบ่จ้ะเขาตัดครึ่งนึง ว้าวสุดยอดค่ะ ว้าว ผึ้งนางรมเอ้ยไม่ใช่เห็ดนางรมค่ะ บ่สวยแต่ก็เอาไปเลยเอาไปพัด อุ้ยแต่ว่าก็เน่าเด้อค่ะเด้อแต่ว่า เดี๋ยวจะลองปาดอีกรอบนึง เนี่ยมันเน่าโอ้ยเสียดายเด้นี่ เห็นบ่ ดูเน่า นอนเจาะโอ้ยเสียดายเนาะเอา แจกกันกินเอาไป ได้อยู่ประมาณนี้ละ นี่ประมาณนี้ เรากินนอนดีกว่านอนกินเรานะจ๊ะ <laughs> โอ้ยเสียดายเด้คือมาสาเน่ เนี่ยดอกสวยๆเลยค่ะไปต่อเนาะ เห็ดอะไรอ๋อ เห็ดดำขาเลือก โอ้สะสม หมอกก็ต่อ ดูตุปูติปิ เอาค่ะเอา ดูขา ขานาง อุ้ยเนี่ยเห็นปะ แล้วก็มีประมาณนี่แหละค่ะอุ้ยอยู่ใต้ใบไม้ โอ้ย นี่จ้ะ ดูใต้ใบไม้อยู่ใต้ใบไม้ ดูขาเหลืองพันเนี่ย ขาใหญ่ๆเหมือนกันนะเนี่ย นี่จ้ะ นี่ก็แม่น นี่อุ้ย อยู่ใต้ใบไม้นะคะเด้ เนี่ยถ้ามันเป็นหมูก็จะอย่างเงี้ย อุ้ยเห็ดกระดำกำลังออกจ้ะดู พันนี่ขาเหลืองเด้อค่ะเด้อ อุ้ยนั่นชน ออกคักเลย เนี่ยดอกอ้วนๆขาอ้วนๆ ไหนล่ะเห็นอยู่แวบๆเห็น ไหนล่ะไหนล่ะนี่ อ๋อนี่ฉันจะ เถาแล้วมั้งเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนเนี่ยตัวนี้บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้บ่แม่นเห็ดพิษเด้อจ้ะเด้อ โอเคไปต่ออุ้ยนี่ดิ สะสมเอา อุ้ยมันอยู่ใต้มอสมันกำลังงอกนะเห็นบ่ ถ้าเดินบ่ดีก็เหยียบซะแล้ว นี่ โอ้ยมันอยู่ใต้ใบไม้ใครจะไปหาเจอนี่นะ นี่ ได้แล้วสะสมเอา ก็แม่นอุ้ยรอยมันเหี่ยว นี่จ้ะ อุ้ย หนอนก็มาอุ้ยอุ้ย ตกใจทาก <laughs> ยังมา ยังเกาะอยู่น่ะ นี่ เอ้ยดอกงามๆนี่จ้ะก็สะสมเอาประมาณนี้แหละ นี่ค่ะเพื่อน <laughs> เออสะสมเนาะบ่หลายคือทาง หนองเยาเนาะ ต่อค่ะนี่ค่ะ อุ้ยเห็ดดำกำลังออก แต่ว่าสันตุมุติมิดู เนี่ยบ่ทันทากเลยค่ะ เนี่ย ใต้ใบไม้ ดู <laughs> เออสะสมเอา สิลองไปมกดู นี่ค่ะก็ประมาณนี้แหละ <laughs> นี่จ้ะโอ้ย ทำความสะอาดยากเนาะ นี่ โอ้ยกำลัง ออก สะสม อยากได้เนาะอยากเก็บกิน โอ้ ก็โอเคอยู่นะ แล้วไปบานไปตัดขาเอา <laughs> สะสมเห็ด <laughs> สะสมเห็ด โอ้ยเห็ดกำลังออกนี่ขาสีน้ำชอบมากขาสีเหลืองนะคะ อืมได้วะเออพี่นาคพี่ทัก ขอนะขอนะ โอ้ได้ดอกหนึ่ง หน่อบุบุ ออกไป เจ้าทากเอ้ยยังมาเกาะอยู่ นี่จ้ะเกาหลัก ประมาณนี้แหละจ้ะ เก็บเห็ดดำเก็บเห็ดหนาหนาว ปีพศยี่สิบก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเอ้ยปฏิโทเจอเห็ดดำ ปาด ครั้งแรกที่เคยได้เจอดอกงามๆแบบนี้ทุกที่เขาบอกเจอมันปานนี้เนาะ นี่ โอ้ยขาใหญ่ นี่จ้ะ <laughs> ขาใหญ่ๆอวบๆเรียกเอาค่ะมันกำลังขึ้นได้นี่เห็ดดำขาเหลือง มันก็มีเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มจ้ะบ่หลาย อ่ะอันนี้ก็เชิง เน่าแล้วบ่ ออกดำๆโอ้ยหลากถอนโคนนี่ จ้ะสะสมเห็ด สะสมเห็ด อันนี้คือมันสีแหล่ๆบ่เอา นี่จ้ะโอ้สุดยอด มีบ่ มันก็สิได้เป็นจุ่มๆแล้วค่ะเพื่อนเลยกำลังออก อันนี้ใหญ่อ่ะ อ๋อนี่อีกสีน้ำตาล มีสีน้ำตาลมีสี เหลืองเด้อค่ะเด้อ มีสองสายพันธุ์ แล้วก็เป็นสอง แล้วเป็นชั้นดอกไม้อุ้ยสวย นี่ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ อุ้ยนี่อีกจุ่มนึงนี่น้อง อุ้ยเห็ดดำกำลังออกด้วยเนี่ย <laughs> นี่ เอานี่ไม่เอา อันไหนเอาได้เอา เออเอาบ่ดอกบ่เอา เอาตัวนี้ ขาสวย เล็กได้แต่เอาหมดแหละ เพราะบ่ค่อยมีเนาะค่ะ <laughs> สุดยอด เล็มเฮ็ดเดี๋ยวนี้ ไปต่อจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ได้เห็ดนางรมเนาะค่ะ นางรมเถากับเห็ดดำ ขาเหลืองเนาะค่ะดอกเล็กๆก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ อาจจะมีคลิปสองเนาะค่ะเนาะโอเคจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ